สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุขุสุขคนเด้อครับมาพบมาพอกัน เป็นเดิมเช่นเคยครับว่าโอคนอีสานครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมา ทำบุญครับเข้าพรรษามาทำบุญ ถวายเทียนพรรษาครับพี่น้องครับ ครับนี่ก็เป็นวัดป่าหนองชาดครับพี่น้องครับ ตำบลเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามเด้อครับตำบลดอนเงิน ครับ <coughs> สารคามไหม ครับ ดอนเงิน อำเภอเชียงยืน ครับจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับนี่ครับโบสถ์ครับวิหาร สวยงามครับพี่น้องครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกหม่องหนึ่งที่ เอามาฝากพี่เอามาฝากน้องเด้อครับ <coughs> สวยงามอีหลีครับวัดนี้ครับ ผมเลือกมาทำบุญทุกๆปีครับ <coughs> มาดูพร้อมครับมาจำศีลพร้อม ครับโบสถ์วิหารเหมือนขดครับ <coughs> ในช่อง YouTube ก็คงสีขึ้นครับซึ่ง มีครับบ่องท่องเที่ยวเป็น วัดที่ดังนะครับในสารคามครับบรรยากาศทอง ชมทุ่งหนองทุ่งนาครับ ต่างๆ ครับ <coughs> ครับนี่เป็นครับข้างหลังเป็นทุ่งนาครับ สถานที่วัด ส่วนนั่งปุ่นหลวงปู่เพิ่นก็อยู่สร้างเจดีย์ครับ สร้างเจดีย์ อยู่จังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้อง อำเภอเชียงยืนตำบลดอนเงิน ครับ ขอเบิ่งใน YouTube ได้ครับคลิปไอ้
เขาวัดตัวนี้
วัดนี้ครับ
ปูเฮ็ด
เพิ่นตอบเขาเขียนไว้แล้วครับ สำหรับเจดีย์ของกับ <coughs> ครับทุ่งนา
เจอ
นะเป็นผ้าขึ้นไปกราบปู่ใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ ครับปู่ใหญ่ทั้งอยู่เทั้งผลแล้วครับ เด้อครับสาธุน้ำกันเด้อครับพี่น้องครับ มาตีของน้ำกันครับพี่น้องครับเอาให้เตอร์ตีก้อนครับ ตีกล้องครับ พี่น้องว่าพี่น้องมาตีของเด้อบัดนี้ ครับเสร็จแล้วครับพี่น้องครับ เพิ่นไม่เสียงดังเด้อครับในวัดบ่ค่อยแห้งปานใด <coughs> ชมวิว วัดครับโบสถ์งามอีหลีครับพี่น้องครับ ออกสไตล์ล้านนาครับโบสถ์วิหารครับ สำหรับกิจกรรมของวัดนี้ที่ผมเคยมาเพิ่นก็สิพาสวดมนต์ข้ามคืนครับพี่น้องครับ ช่วงเข้าพรรษาทุกวันศีลครับ ครับตอนนี้ออกมาจากโบสถ์แล้วครับพี่น้องครับ พากัดกันกลับบ้านแล้วครับ คำทางหน้าโบสถ์ สวยงามครับวันนี้ครับวิหารหมื่นโคตรครับ พาลูกพาหลานกลับบ้านเลยเด้อครับพี่น้องครับมา ทำบุญถวายเทียนพรรษานำหลวงปู่ครับ สำหรับคลิปนี้ ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับจังมาพ้อคลิปหน้าคลิปใหม่เด้อครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ